ไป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 
ระวังตัวนะเพคะ พี่
ไปไป ไปดิไปเร็ว ไปไปที
เด็กพี่ระวังตัวนะเพคะ
ระวังตัวพี่ค่ะ
เด็กพี่
ไป
ไปดิจิพายนี่เราไปออกแล้วกูยังหน้าเอาเลย
โอเค
เด็กพี่
มา
ลูกเฮ้ยพระองค์ท่าน
เด็กพี่
เฮ้ย
เด็กพี่
เฮ้ย
ปล่อย
ลูกทิพย์ลูกทิพย์
ปล่อยฉันนะช่วยด้วย
ลูกทิพย์
อย่าปล่อยปล่อยฉัน
โอ๊ย ลูกทิพย์
โอเค
ลูกทิพย์
ไปในชุดไป
ลูกทิพย์หนีไป ลูกทิพย์หนีไป
ชุดไปแล้วน้องชุดไป นี่กำลังกันพวกมันอยู่ชุดไปน้องชุดไป
เฮ้ยน้องมึงล่วงหลุมไปแล้ว
โอ้ย
เรียกไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลย
ประมาณแผ่นดินสูงไง
แผ่นดินสูบอะไรล่ะ อีนั่นหนูดูตัวมันก่อน ไอ้ไผ่เหวี่ยงเป็นถังขยะลีงามไส้
ระวังตัวนะ
เฮ้ย
ยืมรถสิบล้อมาขนที่นี่
เราไม่หนีแล้วตอนนี้
คงไม่ไหวนะเอากูขึ้นไปก่อนแล้วค่อยชุดกัน
ขึ้นไม่กล้าเหยียบหัวจะเสียส่ง
ไม่เป็นไรเอาขึ้นหน่อย
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาเลย เฮ้ย
เฮ้ยลูกทิพย์
เฮ้ยอย่า
ลูกทิพย์หนีไปหนีไปลูกทิพย์หนีไปเฮ้ย
พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลูกทิพย์หนีไปก่อนเร็ว
ปล่อยปล่อย
ไปตามไปเอาเลยพี่กระบอกท่าน
เฮ้ยไปช่วยไปช่วยไปช่วยเร็วไปช่วยก่อนลูกทิพย์ลูกทิพย์พี่ไปช่วยแล้ว
ช่วยด้วย
เจ้าหนีไปก่อน เฮ้ย ติงนางติงนางไปช่วยเขาเร็วติงนางเฮ้ยติงนางอย่าสู้เขาสู้เขาลูกทิพย์ลูกทิพย์ลูกทิพย์ไปไหนไปช่วยสู้เขาสิไปสู้เขาสิไปสู้เขาไปสู้เขาลุกขึ้นเร็วลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อน ไปสู้เขาก่อน ลูกทิพย์พี่ไปช่วยแล้ว
ตามมา
ลูกทิพย์ไปเร็ว
อย่าตามไอ้จิ๋ม ไปกูไปตามเอง
ไปช่วยก่อน
มึงไปเลย
ทำไมอ่ะ
เรื่องของมึง
ไปช่วยก่อน
ไปกูบอกให้ไป
เฮ้ยตามมาแล้วตามมา ลูกทิพย์
เอาเฮ้ย